มา300 400 เออซื้อไปเขาเจ้ากินวัน แล้วก็จะไปเก็บไปเนี่ย ไม่ต้องรัก วาสนา เกิดมาเป็นได้แค่น้อย ชีวิตเที่ยงเลื่อนลอย คุณอ่ะแต่ว่า สุดมันเห็นใส่ว่าในใดอยู่นะ สุด คำว่า เอาอย่าง สิจนขึ้นใจ งามปะ
งาม
งาม วันที่แรกก็ว่ามันสียาวไปแต่มาใส่ยังพอดีที่แรกว่าสิตัดออกแต่ว่ากางเกง ใครซื้อมาสองสุดนะ ใส่ดีไหมใส่นอนกันเลย ใส่อาบน้ำมันก็ใส่
พอดีก็เจ้า
แอนใส่คือดีงามยังวะ แอนใส่คือดีน้อย ไอ้สิมันคือดีงาม ยายใส่กับอ้วน คอยว่าจะเอากระดาษทิชชู่มาไม่ได้เอาน้ำหอมข่อยบ้างนะ เอาไปฉีกกูนะ อันนั้นมันเห็นว่าจะซักออกมาหัน มองหอมมันฉีกออกมันเอาไปเล่น เอาไว้ในห้องน้ำ เดี๋ยวเอาข่อยทิ้มเรียบร้อยแล้วมั้ย
ที่ไหน
เขาเล่นอยู่หันเขาว่างอยู่หันเจ้ากวดออกไหม
ท่านเห็นอยู่
เดี๋ยวเบิ่งมันเอาไปใส่
โอ้ยกางเกงในตาจะมันสิ่งเนาะ
เอาย้ายข่อย ซักเราดินั่น ไปซักเราข่อยให้สะเด็ดน้ำเราข่อยไปใส่ตะกร้าไว้อีกที่หนึ่ง เพราะว่ามันบางทีมันก็มันไม่เหมาะสมเท่าไหร่นะแต่ถ้ารีบก็โอเคถ้ามันมีเวลาก็จะทำให้อย่างนั้นแหละ ข่อยเป็นคนนิสัยถ้าข่อยอาบน้ำแล้วก็จะซักไงยายติดนิสัยนะ ก็เลือกแบบนี้ จะทรมานก็ต้องทนไหว สิ่งเดียวที่พอทำได้ คือบอกหัวใจ ไม่ให้ ตกสีตัวนี้ แล้วเสื้อมันอยู่ไหนมันมีแต่กางเกง
แสดงว่าชอบว่าในสั่งน้ำยารีดผ้า
บ่แสดงแล้วก็ว่าในสั่งแกเฮ็ดนี่แหล้ว
บอกเพิ่นแล้วบอกเพิ่นว่า
บอกแล้วเราเป็นคน ใส่สมองหลายอย่าง โอ้ยเพชรเพชรเพชรอยู่
Yes.
เมดแล้วบ่นี่ไม่แขนเจ้าขึ้นมา เอาเล็กน้อยเมดแล้วบ่
ไม่แขนขาของเด็กหน่อยก็หมดแล้ว มันบ่หลายมันก็ตกแขน แขนขึ้นมาให้เจ้านั่นล่ะมันก็สิได้ ซื้อไม้อีกหมดละมันยังสิพอ
ตีกองน้ำดังมาเต้าเพชรได้นี่ เต้าเพชรใส่เสีย เปลี่ยนอย่างเดียว เออเลยสิได้พับตัว ดาวหนึ่งดาว10ดวงขอบคุณค่ะ คุณนริศราคงทอง น่ารักขอบคุณค่ะ เสียงแก้วแก้วแล้วจะน้อยก็ออกมาเราว่าได้กินข้าวเด้ ไม่ได้กินข้าวง่ายเด้แม่เพิ่นไป5 โมงนี่แม่ แม่จะขึ้นเครื่อง5 โมงค่ะ วันนี้ผืนนี้บ่มีไม้แขวนนี่มัน อ๋อ ใส่ไม้แขวนกัน ขาตายแล้วเห็นไหนน่ะ
ก็ไปหาโมงเช้า
แม่นแม่วันขาตายแล้วเห็นไหนมัน
ใส่ขยะ
<laughs> จะบ่ได้เอาฟอยล์ขึ้นมานำ บ่เอาฟอยล์ขึ้นมานำบ่ กางเกงขายาวอยู่ซ้ำสูงมันจะมีแนวฮาวตาก ว่าจะได้เอาฮาวแบบนั้นละมาจากฮาวอยู่ ว่าจะตากผ้าขนหนูยามอาบน้ำ บ่มีหม่องวางผ้าขนหนู เอาทิชชู่ขึ้นมาเมื่อคืนเขาเล่นนำข่อยม้วนหนึ่งเลย เขาเล่นแบบว่าเขาดึงมา โอ้ย กำลังมึนพี่น้องเอ้ย เอาของไว้ต่ำๆ นี่บ่ได้เลย อันนี้ก็ซ่าง บ่ต้องไปเฮ็ดเฮือนกว้างเด็กน้อย เฮ็ดเฮือนแคบๆ อันเฮือนแคบๆ นี่ มันนั่น จั่งค่อยได้เมี้ยน <laughs> หน่อย นั่นไง ส่งดาวให้แล้ว 50 ดวง ขอบคุณค่ะ โอ้ย ก็ให้ได้ดาวนะหมู่แน่เนาะ บ่ขอก็เอาให้แน่เถาะ เฮ้อ ได้จักสิได้เงินบ่ได้เงินก็ซ่าง แต่ว่าขอว่า ขอดาว <laughs> แม่นบ่ เจ้าว่า มันก็มีกำลังใจแบบหนึ่งอยู่ มันก็เป็นแรงสู้ให้ยายมาไลฟ์สดให้หมู่เจ้าเบิ่งอยู่นี่แหละ จักหน่อยเจ้าก็เห็นดอก จักหน่อยก็แล่นมา อยู่ไสล่ะ เขาแนะนำดีๆ ข้อยไปซื้ออยู่ไสหือ ยะ ข้อยไปซื้อของเจ้าล่าสุดอยู่ไสหือ ยายบี บิ๊กซี